อะไรอ่ะ
ใครทำแตกโดนยิงปั้ง ออกจากเกมไปก่อน
วันนี้เราจะมารีวิวขนมน้ำตาล มาพี่แกะให้
ร้านไหนอะ
ขนมมาใหม่นะคะ ขนมน้ำตาล
เร็วๆ
ของสวิตเกมนะคะ
แกะเลยนะครับ
แกะดูก่อน แกะเพื่อนดูก่อนเป็นแบบไหน กล่องเป็นแบบไหน
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
กล่องเป็นแบบนี้นะ
โอ้ได้ลูกผี
มีหลายแบบนะ เอาใหม่ น้องพันเปลี่ยนใหม่ น้องพันเปลี่ยนใหม่ น้องพันเอาอันนี้
ดูมันดูปีฮ่าดูดิเลยเลย
อ่ะ เราจะเล่นเกมกันนะ เราจะแข่งกัน
แม่ลูก
เราจะแข่งกันแกะนะ
พี่ได้หัวใจอ่ะ
มีผี น้ำแท่งวงกลมโห
เราจะแข่งกันแกะ ใครแกะได้หมดคนนั้นชนะ โอเคไหม
Okay.
อ่ะพร้อม
อะไรอ่ะ
ใครทำแตกโดนยิงปั้ง ออกจากเกมไปก่อน
อะไรก็ไม่ใกล้เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสร็จนะแต่กุดกุดก่อน แม่ไม่มีน้ำตาลด้วยอ่ะแม่ทำไมต้องกินน้ำตาลนะ
เฮ้ย ไอ้พัด
เดี๋ยวเต้
ไม่แตกหรอก
พี่พัด พีมันมีสูตร
เอามา
มันเลียให้นิ่มๆ แล้วมันก็มาแคะเว้ย น้ำลายยืด น้ำลายยืดน่าเกลียดมากเลยพี่พัด
เอาอืมรสชาติอะไรอืม
เลียก่อน
อืมที่สุดดีเว้ย
เดี๋ยวเลยเด็กยังมันนี้
อ่าเอ้ยอ่ะยังเป็นรูปอยู่แล้วตรงนี้อะมันจะเห็นได้ตรงนี้เรียบร้อย
เละ
พี่ให้ป้าไปเลยพี่ให้ไป
เละ เละไม่เป็นซาก
แล้วดู
ทำไม
นี่ไงเละแล้วเนี่ยขาลุ่มหายไปหน่อยหน่อย
เขายังเป็นรูปอยู่เลย
เละไหม เอ้ยรูปอยู่อะ
เขายังเป็นรูปอยู่เลยเธอ
เฮ้ยไอ้วีฟ
ยังดีไหมค่ะเลียมั้งดิเลีย
โอ้ยดูระเบิด
เลียไปแล้วเนี่ย
เออระเบิดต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 ิด
เละอีกเละอีก
น้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาล
อืมเละไป
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
เละแล้วนะของพันอะดูดีก็เละ
หมดความหวังดำดาวตาลินข้าวปลามันกิน อ้าวไปแล้วพี่ชนะ
แต่แต่เลย
เฮ้ยได้แล้ว
โชว์กล้องโชว์กล้อง
ขอแกะอีกรอบหนึ่ง
เขาไก่อีกรอบหนึ่ง
จังวันพันเวน
นี่ครับ
เรียบร้อยนะครับสำเร็จภารกิจ คุณได้ผ่านเข้ารอบ
เย้
อ้าว
เป็นไงล่ะครับ
การรีวิวในครั้งนี้นะคะ พี่พีทเป็นคนผ่านภารกิจคนเดียวนะคะสำเร็จ
เป็นไงล่ะครับถ้ามีคนมัน
เป็นที่เรียบร้อย
ขอโทษ
แต่มันไม่ได้
สำหรับการรีวิวขนม
ดู
น้ำตาลในวันนี้นะคะ พวกเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์
พัดนี่กัดกินเลย
กดติดตาม
กัดกินเลยครับ
ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้อันแจกอยู่แล้ว